สวัสดีครับ วันนี้
ติด
เราจะมาสาธิตวิธีการติดสติกเกอร์ ลิฟต์นะครับผม โดย โปรเฮยนะครับ
อืม
ช่างติดสติกเกอร์
HEUYChannel
ของช่อง HEUYChannel นะครับ วิธีการติดนะครับหลักๆก็เล็ง มุมให้ตรงๆกันนะครับ ด้านอื่นก็จะได้ตรงตาม ขั้นตอนการทำก็จะ ไล่จากหัวไปก่อนนะครับ ถ้าหัวตรงปุ๊บท้ายก็จะตรง โดยใกล้เคียง อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการติดก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่ายต้องมี ความชำนาญระดับหนึ่งนะครับถึงจะ ติดตั้งได้ครับ
อันนี้พี่ไม่ต้องฉีดอะไรเลยเหรอเพียวๆอย่างนี้เหรอ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้แน่นอน
ถ้าฉีดน้ำน้ำนองพื้นเลอะเลยครับผม
อืม
นี่นะครับวิธีการติดง่ายๆ ถ้าช่างทำชำนาญการก็จะติดประมาณ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีครับ แต่ถ้ามือใหม่ก็จะนานนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์สติกเกอร์เลยนะครับ ถ้างานตัดมาใกล้เคียงกับ วัสดุเลยก็จะง่ายนะครับ ก็จะเสร็จเร็วมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ ไล่ฟองอากาศออกให้หมด งาน ก็ค่อนข้างจะ เงียบหน่อยครับงานโรงแรม เสร็จขั้นตอนการติดแล้วนะครับต่อไปก็จะ เป็นขั้นตอนการ แบ่ง สองฝั่งของลิฟต์นะครับ โดยการใช้คัตเตอร์กรีดไล่ไปตรงกลาง ของลิฟต์นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับค้างขั้นตอน การไล่เก็บระหว่าง ขอบลิฟต์นะครับ ง่ายๆโดยอย่างนี้เลยครับ ตัดแบ่งครึ่งลิฟต์แล้วก็ ตัดสติกเกอร์ระหว่างช่องออกนะครับ เพราะว่ามี ช่องไฟ สำหรับช่องว่างอยู่เยอะพอที่สมควรนะครับ
โอเคปิดเลย ได้เลย